สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
อำเภอบ้านโป่งจัดเทศกาลอาหารอร่อยและของดี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีเมืองคนงามบ้านโป่ง นายพุทธพงษ์สุริยะสิงห์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงาน เทศกาลอาหารอร่อยและของดี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีเมืองคนงามบ้านโป่ง ซึ่งอำเภอบ้านโป่ง ร่วมกับส่วนราชการ เอกชน และประชาชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ริมแม่น้ำแม่กลอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบ้านโป่งให้เกิดความคึกคัก และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจฐานการท่องเที่ยว เนื่องจากอำเภอบ้านโป่งเป็นอำเภอสำคัญอำเภอหนึ่งของจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีศักยภาพหลากหลาย รวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของประชาชนในพื้นที่ และบ้านโป่งยังมีความเจริญทางเศรษฐกิจ ซึ่งมาจากภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม และยังเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมทั้งขนาดเล็กและใหญ่จำนวนมาก นอกจากนั้นยังเป็นที่ตั้งของอู่ต่อรถยนต์บรรทุกและรถบัสหลายแห่ง และยังเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟสายมรณะ สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุก ตำบลหนองกบ ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากนี้อำเภอบ้านโป่งยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอาหารที่อร่อย และมีอาหารหลากหลายชนิด ดังนั้นเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของดีบ้านโป่ง ให้ประชาชนทั่วไปให้รู้จัก อีกทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยให้ประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรี รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาท่องเที่ยว เป็นการสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ สำหรับพิธีเปิดงาน เริ่มจากริ้วขบวนแห่ที่สวยงามจากหลายภาคส่วน เริ่มจากวงเวียนน้ำพุ ผ่านถนนสายหลักและสถานที่สำคัญของอำเภอบ้านโป่ง ภายในงานมีการแสดงแสงสี ประวัติความเป็นมาของอำเภอบ้านโป่ง และการแนะนำอาหารและของดีอำเภอบ้านโป่ง รวมทั้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อาทิไก่ย่างบางตาล อาหารพื้นบ้านที่มีชื่อเสียง น้ำอ้อยไร่ไม่จน หวานหอมอร่อย ขนมปังน้ำพริกเผาบ้านปังปอน กรอบอร่อย น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ หวานหอมสดชื่น ข้าวตังหน้าสมุนไพร มีกรอบ อีกทั้งกระเป๋าจักสานแบบเท่ๆสวยงาม และผ้าทอพื้นบ้าน ส่วนการแสดงบนเวทีกลางของงาน วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมการประกวดร้องเพลงสิงห์ประชันเพลง ระหว่างชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน กับคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมการประกวดสาวงามเมืองบ้านโป่ง ซึ่งจะมีสาวงาม สิบเจ็ด ท่าน ที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบเจ็ด แห่ง ส่งเข้าประกวด จะมาร่วมเดินประชันโฉมบนเวทีประกวด เพื่อชิงตำแหน่งสาวงามเมืองบ้านโป่งในปีนี้
อยู่สี่กลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่ ราวเวียง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ทัศน์มีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน